ช่วยเล่าถึงการฟิตซ้อมในไฟต์นี้ให้เราฟังหน่อยครับ
ก็ไฟต์นี้ก็ซ้อมมาอย่างหนักครับ
ครับ ถ้ารวมระยะเวลาซ้อมนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็นานนะครับ ตอนที่ผมพักอยู่ก็ผมก็ซ้อมอยู่ตลอด
ก็คือช่วงช่วงพักนี่ก็ซ้อมด้วย
ใช่ออกกำลังกายอยู่ตลอดครับ
ออกกำลังกายก่อน เออ รู้สึกว่าเราหายไปนานมันเกิดอะไรขึ้นครับ
ก็รักษามือด้วยครับ
ครับ
แล้วก็เท้าเท้าด้วยครับ
ครับบาดเจ็บจากไฟท์ที่เราต่อยกับ
สุริยันเล็กครับ
เออเหรอเท่ากับว่าเราไม่มีไฟท์ชกนี่เป็นระยะเวลาประมาณกี่เดือนแล้วครับ พอจำได้ไหมครับ
ก็แปดเดือนน่าจะมีนะ คิดว่า
โอ้เจ็ดแปดเดือนเลยเหรอ
ครับผม
โอ้โหแต่โอเคแต่กลับมาไฟท์นี้เป็นไงครับ ตอนนี้ถึงนาทีนี้ร่างกายเป็นไง
ก็ร่างกายดีดีมากครับ
โอ้ร่างกายดีมาก กับคู่ต่อสู้ของเราเคยดูเทป เคยดูศึกษา เกมการชกเข้ามาบ้างหรือเปล่าครับ
เคยดูครับเขาแบบมวยสไตล์ แบบคิกบ็อกซิ่งต่อยหมัดครับ
อือฮึแล้วเรากังวลใจเรื่องอะไรครับ ในตัวเขา
ไม่ครับ เพราะว่าผมก็ซ้อมด้วยกับมวยที่สไตล์เหมือนเขาเยอะครับในค่าย
อือฮึอือฮึก็คือเหมือนก็คือที่วีนัมก็มีมวยทรงนี้สไตล์นี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เราก็เลย เราก็เลยเอามาเป็นคู่ซ้อมได้
ใช่ครับ มันชินไปแล้วครับ
อ๋อชินดาวอ่ะ
ใช่ครับแบบเราลงนวมกับสไตล์แบบนี้มันก็รู้สึกว่าชินชินไปแล้ว
อืมเราคิดว่าเรามีจุดเด่นอะไรไปจากการเขาครับ
ก็น่าจะทุกลูกเลยครับ
อือฮึ
หมัดเท้าเข่าศอกก็มีครบครับ
การเว้นสนามไปนานอ่ะ มันมีความกังวลอะไรมากเป็นพิเศษไหม
ไม่ไม่ได้กังวลอะไรครับ เพราะว่าปกติผมแบบซ้อมดูแลสุขภาพไปแล้วไม่ไม่เที่ยวไม่กินไม่ดื่มครับ
สไตล์ของเขาที่เราดูมานี่เป็นเป็นทรงประมาณไหนครับ มวยไทยหรือคิกบ็อกซิ่งครับ รัสเซียตัวนี้
มวย มวยแบบสไตล์คิกบ็อกซิ่งครับ
อือฮึ
เข้าออกไวต่อยหมัด
แต่เราแต่เราเตรียมเตรียมเตรียมการกับมวยทรงนี้อยู่มาอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เราคิดว่าในเช้าวันเสาร์ครับ มันเกมจะจบแบบไหน
ก็ผมคิดว่า ก็เผลอๆอาจจะไม่ครบยกได้ครับคิดว่า
หึ
มวยคู่นี้เผลอๆอาจจะไม่ครบยกครับ
ไม่ครบยกนี่ใครจะได้โบนัสครับ
เขาคิดว่าน่าจะผมอะ
ต้องงั้นเด็มันต้องมั่นใจดิ
ถ้าส่องฟอร์มการชกของเรานะรู้สึกจะต่อยมาสามไฟต์แล้วก็เปิดตัวไฟต์แรกเนี่ยก็แพ้ให้กับทาเกีย ถ้าเกิดแบบมีโอกาสเนี่ย เรายังแบบอยากจะลองแก้มือกับทางทาเกียคาริลอฟ
ก็ผมว่าแล้วแต่ทางคุณชาตรีเลยครับ
แล้วล่าสุดที่เห็นเขาต่อยนี่ได้ได้เห็นฟอร์มการชกของเขาไหมครับทางทาเกียที่ต่อยไฟต์ล่าสุด
ก็เห็นแล้ว
เห็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าในส่วนตัวอาวุธไหนที่เขามีการพัฒนาหรือว่าจะต้องแบบกลับไปแก้เกมเพื่อที่จะเจอเขาในอนาคตถ้าเกิดมีโอกาส เห็นเห็นฟอร์มการชกไหมที่ต่อยล่าสุดกับทางด้านเรา
ก็ดูอยู่ครับ
แล้ววันนั้นเราย้อนกลับไปนิดนึงที่เราไปพลาดแพ้เขาเนาะตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นนะน้องชาย
ก็โดนถอยที่ซี่โครงครับ โดนไปแบบมันต้องลงเลยอะพี่แบบ มันยืนยืนไม่อยู่
แล้วถ้าเกิดเจอกันนี่ในส่วนของตัวพิกัดน้ำหนัก รุ่นฟลายเวทที่เราต่อยอยู่นี่ ยังคงเป็นน้ำหนักที่ยังสบายๆอยู่ไหมหรือว่ามันยังแบบตึงๆไปไหมน้ำหนัก
ก็ น้ำหนักนี้ก็สบายอยู่อะยังต่อยได้อีกหลายไฟต์ครับคิดว่า
อืมแล้วปล่อยนี่ประมาณกี่กิโลครับในส่วนตัวน้ำหนักที่ต้องทำในต่อยในส่วนไฟ
ปล่อยก็ประมาณเกือบเกือบเจ็ดสิบประมาณเนี้ยแต่ผมก็คุมมาเรื่อยๆจนสบายครับ
อืม อืมเจ็ดสิบนะมาต่อยหกสิบเอ็ดก็ประมาณเจ็ดแปดเก้าโลได้ที่ที่ต้องทำแต่ก็ถือว่าโอเคสบายๆเพราะมันเป็นการต่อยที่แบบว่าชั่งลงอีกวันหนึ่งแล้วช่วง
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
ฝากอะไรถึงแฟนมวยที่เชียร์เราหน่อย
ก็ฝากอ่าแฟนมวยทุกคนนะครับที่อ่าเป็น FC ผม แล้วก็คนไทยทั่วประเทศนะครับ แล้วก็พี่น้องชาวใต้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ วันเสาร์ตื่นเช้ามาเชียร์ผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึงเนาะถ้าเกิดผ่านไปนี้ไม่ได้เรามีตั้งเป้าหรือว่าแบบมีคิดอะไรในใจแล้วก็วางแผนยังไงบ้างกับทางวันครับ
ก็ไม่ได้มีตั้งเป้าอะไร เพราะว่าผมโฟกัสเอ่อครั้งนี้ก่อนให้ผ่านไปด้วยดี ถ้าผมคิดว่าชนะครั้งนี้ก็โอกาสที่จะไปต่อยอดไกลน่าเยอะครับ
โอเคครับ ขอให้โชคดีครับน้องชายครับ
ครับครับ